มีอะไร ฮุนเซนสามารถที่จะ เหยียบหัวใจของคุณทักษิณได้คุณทักษิณต้องชี้แจงต่อปวงชนชาวไทยเป็นเรื่องของการสร้างความคลั่งชาติชาตินิยม บ้าบ้าบอ
งั้นท่านทูตแล้วท่านทูตวิเคราะห์ทางกัมพูชายังไงทำไมถึงพยายามที่จะเอาเรื่องนี้ขึ้นไปศาลโลกอ่ะ
ไปสิ โอเคนะผมพูดหลายครั้งผมขอย้ำสองเรื่องนะฮะอันนี้นี่เดาความ
ครับ
วิเคราะห์การเมืองกันแล้วกันนะฮะแบบเดาๆ ประเด็นที่หนึ่งสมเด็จฮุนเซน ต้องการแสดงซึ่งความไม่พึงพอใจต่อคุณทักษิณชินวัตร ที่ได้เคยมีคำมั่นสัญญากันหลายเรื่องแล้วแต่คุณทักษิณ ชินวัตรยังไม่สามารถ deliver ตอบสนองได้ เรื่องน้ำมันกับแก๊สในอ่าวไทย ก็ทำอะไรไม่ได้ของคุณทักษิณนั่นประเด็นที่หนึ่ง
ยังไม่คืบหน้า
อันที่สองการพัฒนาพื้นที่รอบๆปราสาทพระวิหารให้เป็น Entertainment Center ก็ยังทำอะไร ไม่ได้การเจรจาปักปันเขตแดนอะไรทั้งหมดมันก็ดูเชื่องช้าไม่คึกคัก
ครับ
นะมันอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่มันสลับซับซ้อน
แต่นี่สองเรื่องนี้ที่คาด
ได้ไว้คาดก็ได้มันอาจจะมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะผมก็ไม่รู้นะเรื่องตลอดแนวชายแดนว่าทำไมพี่ทักษิณถึงจะปล่อยให้หน่วยราชการของไทยไม่ส่งไฟไปที่กัมพูชา
การ
ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาทำไมจะไปตัดไฟแล้วทำไมจะอะไรฮะปิดชายแดนแล้วรายได้ของคาสิโนที่ผมมีส่วนมีหุ้นอยู่ที่เขาส่งสวยให้ผมอยู่มันจะหมดไป ส่วนจะศูนย์ไอ้ call center ผมก็มีส่วนได้ส่วนเสียด้วย พี่ทักษิณปล่อยให้แม่ทัพนายกองข้าราชการของไทยไปทำร้ายกับธุรกิจสีเทาของพวกผมทั้งหมดได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องเดาความ นะฮะก็ผมผิดอย่างไรก็ช่วยกันออกมาชี้แจงแต่ผมคิดว่ามันคงมีสาเหตุสำคัญสำคัญหลายประการที่คุณเซนคิดว่าเจ็บใจแล้วแล้วก็เหนื่อยหน่ายแล้วที่คุณทักษิณไม่สามารถที่จะตอบสนอง ใช้คำภาษาอังกฤษ deliver ได้ ก็เลยต้องแสดงความไม่พึงพอใจและในการแสดงความไม่พึงพอใจนี้ก็เป็นการหยามคุณทักษิณทำให้คุณทักษิณต้องขายหน้าเพราะตลอดมาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ยคุณทักษิณที่เป็นคนที่พูดจาทุกเรื่อง พอมาถึงเรื่องไทยกัมพูชาเงียบสนิททำไมถึงไม่กล้าหือฮุนเซนทำไมถึงไม่กล้ายกหูโทรศัพท์ขึ้นพูดกับฮุนเซนมีอะไร ที่ทำให้ฮุนเซนสามารถที่จะ เหยียบหัวใจของคุณทักษิณได้คุณทักษิณต้องชี้แจงต่อปวงชนชาวไทยนั่นเป็นเรื่องที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองก็เป็นไปได้ว่าฮุนเซนกับลูกชายตอนนี้อำนาจมันไม่เบ็ดเสร็จแล้วในกัมพูชา เริ่มสั่นโคลนเพราะเริ่มมีปฏิกิริยา ก็อยากจะใช้ เหตุการณ์ที่ชายแดนเป็นเครื่องมือในการที่จะปิด ตีกรอบความเคลื่อนไหวภายในหันเหความสนใจของกัมพูชาต่อประเด็นปัญหาการเมืองภายใน ของกัมพูชา เพื่อเอาไปสนใจกับเรื่อง
ชายแดน
ชายแดนเป็นเรื่องของการสร้างความคลั่งชาติชาตินิยม บ้าๆบอๆออกมาเพื่อจะหลีกเลี่ยงประเด็นปัญหาปิดบังปัญหาภายในของตนเองมันก็ได้สองเรื่องคือไม่พอใจกับทักษิณอันที่สอง เพื่อจะปิดบัง การต่อต้าน
ภายในของเขาด้วย
ครอบครัวการเมืองอันนี้ไปอันนี้ผมก็วิเคราะห์คนหนึ่งแต่ว่าก็มีนักวิชาการเยอะแยะมีผู้สื่อข่าวไทยเทศเยอะแยะ
ครับ
มีนักการเมืองเยอะแยะก็ช่วยมาออกกันระดมความคิดในขณะเดียวเราก็มีหน่วยราชการข่าวกรองสำนักงานข่าวกรอง ข่าวกรองของกองทัพ ว่าอย่างไงเราก็มีมิตรประเทศ นะจะเป็น CIA หรือจะเป็น KGB จะเป็นของใครก็ช่วยกันสอบถามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกัมพูชา
ตั้งโจทย์ให้ถูกก่อนจะได้แก้เกมได้ทัน
ตั้งโจทย์ ถูกต้อง
ว่าลึกๆเขาต้องการอะไรกันแน่นะ